สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดียามบ่ายค่ะ เก็บตกกับดาวอภิสรามาแล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกเราจะออกตัวกันด้วยหมัดสั่งจากความแค้น เขาไปแค้นอะไรกันตามไปดูค่ะ
แถลงข่าวจับแก๊งลักมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งตามหอพักนักศึกษาเมืองเชียงใหม่วันก่อน แก๊งนี้มีสองผัวเมียเป็นตัวการค่ะ นี่พี่ตำรวจภูธรภาค 5เจียงใหม่เปิ้ลก็แถลงไปคุมกันไป แต่ก็ยังบ่วายมีหมัดลูกหลงลอยมากระแทกหน้าผู้ต้องหาจนได้สินะ
นี่แหละค่ะ บทสรุปของขโมยขโจรต้องเจอแบบนี้นะคะ ต่อกันด้วยคลิปมวยคุณผู้ชมคะแต่เขาบอกว่าเป็นมวยที่รอดูกันทั้งหมู่บ้าน คลิปนี้ส่งมาจากคุณชายค่ะ แต่ไม่ใช่จุฑาเทพนะคะ เป็นคุณชายกลางรุ่นบุกเบิก คู่มวยคู่นี้มีดีอย่างไรไปชมเถอะ
มวยเด็กขั้นเวลาเวทีมวยงานบุญบั้งไฟบ้านยางคำเมืองขอนแก่นคู่เนี้ย คนรอเบิ่งยิ่งกว่ามวยคู่เอกซะอีกละเด้อฝ่ายบักคำหน่อยชายาอาย800,000เพิ่นเคยซกสนะมาแล้วเทื่อนึงเทื่อนี้ฮู้ทั้งฮู้ว่าอีหลาสาวรุ่นพี่พอจะเป็นมวยมาบ้าง แต่ก็บ่สนนะจ๊ะพ้นก็เลยออกมาจังสี่ละเด้อ
นี่แหละค่ะ ดูจากตัวไม่ได้จริงๆ รุ่นไลท์เวทเจอเฮฟวีเวทซัดซะเฮฟวีเวทร้องไห้ ห้ามร้องไห้นะแหมก็ยังร้องอยู่ดีเด็กก็คือเด็กนะคะ คุณชายกลางรุ่นบุกเบิกขารับของที่ระลึกจะเก็บตกไปค่ะ ปิดท้ายค่ะที่พี่จุ๋มปอยเด้งของเราคราวนี้โดนเอาคืนแล้วค่ะ จากท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะ โดนอย่างไรไปหาพี่จุ๋มปอยเด้งค่ะ
สามสาววอลเปเปอร์ข้างหลังหมอชลน่านรมชสทนี่แหละค่ะ นางได้รับแต่งตั้งเป็นทูตไอโอดีนทุกคน นางแรกพี่น้องอรุโนชา และนางที่สองน้ำตาลพิจักขณาสัญญาจะสอดแทรกไอโอดีนในละครนะจ๊ะ แต่พี่จุ๋มนี่สิทำไมนางถึงเป็นเหตุให้ท่านรมชต้องลุกมาสัมภาษณ์เอง เชิญฟังเจ้าค่ะ
ปกติคุณจุ๋มก็จะเอาผมมาตลอดครับ เอาผมไปขาย วันนี้ขอเอาคืนแหละ เหตุที่เขารับเลือกเนี่ยเพราะสมองเขาดี สังเกตนะคนสมองดีนี่จะมีอารมณ์อย่างเงี้ยครับ อาจจะเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับ
นะพี่จุ๋มเขาก็เป็นทูตไอโอดีนนะจ๊ะ ใครอยากจะได้อะไรเค็มๆ ก็ไปลูบจากตัวพี่จุ๋มได้นะคะถามเกี่ยวกับเรื่องไอโอดีนก็แล้วกันสำหรับคำถามเก็บตกวันนี้ค่ะคำว่าไอโอดีนในภาษากรีกหมายถึงอะไรค่ะ สายแรกที่ตอบถูกรับของรางวัลเหล่านี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของเก็บตกแล้วก็ดาวอภิสราแล้วมีเพลงที่เขาบอกตอนนี้แหมกำลังฮิตมากๆมาฝากกันลาไปก่อนนะคะ พร้อมด้วยเพลงนี้สวัสดีค่ะ
กำลัง
เข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เอากลับไป
เก็บตกจบแล้วค่ะ